จริงๆอ่ะหนูก็เพิ่งมาสังเกตว่าแบบว่า ถ้าหนูเขียนอะไรไปอ่ะหนูจะไม่ได้เว้ย <laughs> คือที่ผ่านมาอ่ะอันแรกก็ได้13อันนั้นเขียนเท่าไหร่ไปวะ เขียน8หรอ ได้13ปีต่อมาเขียน7ได้8ปีต่อมาเขียน7ได้10 11แล้วปีนี้เขียนคามิ7แต่ก็น่า นั่นแหละปีนี้มันอาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงคือนั่นแหละก็ต้องคือถ้าพูดอีกก็ไม่รู้ทุกคนจะเบื่อไหม แต่ก็ คือหนูก็จะบอกว่าหนูเห็นที่ ทุกคนทำให้ทั้งหมดนะคะแต่ว่าหลังๆมาหนูอาจจะแบบไม่ได้พูดอะไรเงี้ย ทุกคนก็คงเข้าใจอะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะแล้วก็แบบ คือ รู้ว่ามันยากนะเอาจริงสำหรับหนูก็รู้สึกว่ามันยากแบบว่าหนูก็อยากจะแบบ อยากให้ทุกคนรู้ว่าแบบหนูก็เป็นกำลังใจแล้วก็แบบว่า ขอบคุณมากๆแบบทุกอย่างที่แบบที่ให้แล้วก็ที่สนับสนุนหนูนะแบบว่า มันยากมากแหละ <laughs> มันยากมากแบบว่าเราก็เข้าใจในหลายๆปัจจัยเนาะ ก็ คือ ถือว่ามา ฮึบ เพราะว่ามันก็เป็นแบบโอกาสครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆของหนูอะไรเงี้ยแบบว่า คือหนูก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแบบว่าเพราะมันคือโอกาสครั้งสุดท้ายจริงๆอะไรเงี้ย มันคงไม่มีโอกาสที่จะ ได้มันแล้วอะไรเงี้ยในอนาคตอะไรเงี้ยแล้วหนูรู้สึกว่าด้วยความมันเป็นแบบหนึ่งในความฝันของหนูในการแบบเป็น ที่อยู่ในแบบเกิดมา ครั้งหนึ่งได้เป็นแบบ member ของ 48 Group แล้วเราได้แบบ เราได้ reach ถึงแบบคามิเซเว่นมันคงเป็นอะไรที่แบบ ก็คงอยากเอาไปอวดแบบว่าอวดลูกหลานนะมีลูกมีหลานก็คงเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยแบบอาจจะไม่มีก็ได้อาจจะไม่มีก็ได้แต่ก็อวดให้แบบ เพื่อนในอนาคตที่แบบแก่แล้วอะไรเงี้ยก็เล่าให้ฟังเฮ้ยเนี่ยเราเคยเป็น BNK เราแบบ เนี่ยเราได้แบบตำแหน่งคามิเซเว่นเลยนะอะไรเงี้ย ฮึบขอบคุณครับนั่นแหละแล้วก็คือ ด้วยความมันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆหนูก็เลยรู้สึกว่าอยากที่จะ ได้คามิเซเว่นแล้วก็อยากให้ทุกคนมี photobook ที่แบบว่า มีหนูอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยหนูก็ยังไม่เคยมี photobook ก็เคยมีแหละแต่แบบ photobook คามิเซเว่นนะทุกคนคิดดูสิมันแบบ คือที่ผ่านมาที่เคยเห็นคือมันสวยมากเลยแล้วหนูก็อยากให้ทุกคนแบบ มีรูปหนูสวยๆเก็บเอาไว้แล้วก็หนูถ้าหนูติดคามิเซเว่นหนูก็จะตั้งใจถ่ายให้สวยที่สุด <laughs> ให้สวยไม่รู้เขาจะได้ลุคไหนนะลุคเท่ลุคสวยอะไรก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด แล้วทำไมต้องครั้งสุดท้ายด้วยล่ะอยู่ต่อสิ คือ สนุกมากสินะ ทำไมครั้งสุดท้ายแล้วอยู่ต่อสิ หนูว่าหลายๆคนที่อยู่ในนี้305คนที่ไม่รวม PNNN ก็น่าจะเข้าใจนะคะว่าทำไมหนูถึงแบบถึงพูดแบบนี้อะไรเงี้ยแบบบางทีมันก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะแยะมากมายให้มันมาเป็นประเด็นหรือว่าเรื่องอะไรฮอตฮิตอะไรนะก็แบบว่า คือมันก็อารมณ์แบบว่าคือหนูไม่ได้แบบว่ารู้สึก ไม่ชอบการอยู่ที่นี่เนาะ หนูก็ไม่ได้ไม่ชอบการอยู่ที่นี่แต่ว่าคือมันก็อยู่มาแบบ6 ปีแล้วแล้วก็รู้สึกว่าแบบ มันก็มีจุดที่แบบว่ารู้สึกว่ามันแบบโอเคแบบมันอิ่มตัวอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าที่แบบ ทำไมถึงไม่อยู่ต่อแล้วทำไมถึงอยากได้คอมมิชชั่นเพราะว่าอย่างที่บอกมันคือความฝันของหนูค่ะที่หนูแบบอยากได้แล้วหนูก็ลงมาทุกปีอะไรเงี้ยแล้วหนูก็แบบ รู้สึกว่ามันก็คือโอกาสครั้งสุดท้ายอะแล้วทำไมหนูถึงจะไม่คว้ามันไว้อะไรเงี้ยหนูก็เลยเลือกที่จะลงจีครั้งนี้เพื่อแบบก็เรียกว่า ตามล่าความฝันละกัน ใช่แบบบางทีมันก็คือชีวิตมันยังมีอะไรอีกแบบอีกมากมายเลยอะทุกคนหนูตอนนี้หนูแค่อายุแบบ20 22อยู่เลยหนูรู้สึกว่ามันยังมี เส้นทางข้างหน้าที่ให้เราไปแบบ ไปค้นหาอีกมากมายอะแบบเราอาจจะเจอแบบ อะไรที่ทำให้เราโตขึ้นมากกว่านี้อีกด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็แบบ ก็คือถ้าได้คามิก็อย่าลืมสั่ง photobook นะทุกคน <laughs> ทุกคนหนูนั่นแหละก็แบบ เท่านี้แล้วกัน แบบก็อยากให้รู้ว่าแบบครั้งนี้หนูก็ พร้อมที่จะแบบยืนอยู่ข้างๆอ่ะแบบอยากให้รู้ว่าแบบ หนูแบบเอาจริง <laughs> stage BT เป็นไงเอาจริงเหนื่อยมากเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแบบว่า คือรู้สึกว่า ไม่ได้แข็งแรงเท่าเมื่อก่อนนะพูดอย่างนี้กันแบบไม่พูดว่าแก่แล้วกันแบบว่า มันไม่ได้แก่หรอกถ้าเทียบกับหลายๆคนนะเนาะก็รู้สึกว่า มันไม่ได้แข็งแรงเท่าเมื่อก่อนแบบเต้นแค่รอบสองรอบแรกก็คือหนูแบบหนูจะตายแล้วว่าแบบ หนูจะเหนื่อยมากแต่ว่าเอาจริงรอบพี่มิวลีแบบว่า ก็รู้สึกว่าเต้นแบบโอเคแบบว่ามันกว่ารอบหนึ่งรอบสองอะไรเงี้ยเพราะรอบหนึ่งรอบสองรู้สึกแบบโอ้ร่างกายแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแล้วกลับมาก็ สุดๆแล้วหนูก็เต้นผิดด้วยเพราะ <laughs> แบบมันไม่ได้เต้นนานอ่ะแล้วมันเปลี่ยนบล็อกหมดเลยทุกคนแล้วแบบมันก็แบบมีเต้นผิดแต่ก็ช่างมันเถอะมันก็เป็นเสน่ห์ของการแสดงสดแต่ก็จะพยายามไม่ให้ผิดค่ะ แต่ก็ไม่รู้จะมีโอกาสอีกไหมที่จะได้เต้น